สวัสดีพี่น้อง มาเยอะกินตำบักหุ่งกับลุงตื่นครับ ลุงตื่นพาชิม ก่อนสิกินก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ กับช่องลุงตื่น มื้อนี้ได้ส้มตำครับ ส้มตำโอ้หลายอย่างใส่เต็มถาดอะญะผักกาดต้นหอมผักชีข้าวปุ้นครับ กับอิหยังเป็ดเนี่ย เป็ดครับพี่น้อง กึ๋นเป็ดบ่รึอิหยังบุ มามามากินนำกันครับ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจลุงตื่นแหน่เด้อครับ กับช่องลุงตื่นพาชิมมื้อนี้อาจสิได้ยินเสียงพัดลมจักหน่อยเด้อวือวือวือเนี่ยพัดอยู่วือวือ พัดลมไกลครับ คันบ่เปิดพัดลมก็อยู่บ่ได้ครับ มามามาเว้าหลายอย่าให้ห่าง กินกับลุงตื่นครับ นี่ กึ๋นเป็ดย่างเอ้ยกึ๋นเป็ดอิหยังก็ นึ่ง กับส้มตำครับพี่น้อง แซ่บแซ่บนำลุงตื่น มื้อนี้กินสองคนกับเมียครับ บ่ได้ให้เห็นหน้าเลย ทั้งผักกาดทั้ง ต้นหอมผักชีพี่น้อง กินไปเรื่อยๆคุยกันไป เรื่อยๆจนหมดพู้นแหละพี่น้อง ส้มตำ ข้าวเหนียวเออข้าวเหนียวก็มีพี่น้อง ลืมบอก อืมข้าวเหนียว สิได้ยินเสียงพัดลมจักหน่อยแหน่เด้อครับ แซ่บๆนำลุงตื่นครับ กึ๋นเป็ด กับส้มตำสิได้ยินเสียงยำแหน่เด้อครับ ฟังเสียงพัดลมจักหน่อยก่อน กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง ส้มตำ
ป้ามีเต็บไตมัวน้อยบ่
ส้มตำส้มตำ
ไม่แต่ไงอ่ะ เอาเนี่ยก็ได้ เอาไปห่อของขวัญ
แซ่บแซ่บพี่น้อง โชว์หน้ากล้องเลย อืมคำใหญ่ๆ ต้นหอม บอกให้เมียโชว์ในยามกินคำโป่ง นี่ลุงตื่นโชว์เลยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย คำโป่งเลยเนี่ย ได้ยินเสียงยำในเด้อพี่น้อง ช่องลุงตื่นพาชิม อากาศ ใส่ทั้งช้อนทั้งมือเลยพี่น้อง แม่ก็คาแต่เล่นโทรศัพท์ภาพบ่เคลื่อนไหวเลย อืมเตะกล้อง อืมปิววันเลยพี่น้องเลย ข้าวปุ้นบ่ทันได้อันนี้เลย ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกินกับส้มตำ โอ้ใส่หอยอีปูอีปูดองอีกพี่น้อง อีปูดอง อืมยำอีปูกรอบๆเด้ อย่างแซ่บเลยพี่น้อง กับกึ๋นเป็ดเนี่ยโอ้เข้ากันเป็นหยัง กับส้มตำ เสียดายได้ยินแต่เสียงพัดลมพี่น้อง
เอามาเท
เทใส่อีกก่อน กึ๋นเป็ดซื้อมาเป็นถุงครับพี่น้อง กินกับส้มตำโดยเฉพาะ เขาก็ให้น้ำมันมาอยู่ แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ส้มตำอยู่ข้างล่างหมดนะอันนี้บังนะ ผักบังอยู่พี่น้อง อีปูก็มีพี่น้องอีปู อีปู อีปูดอง ใส่บักกอกอีกแล้วพี่น้องบักกอก บักกอกแซ่บๆนำลุงตื่นครับ ลุงตื่นพาชิม ชิมทุกอย่างเลยที่ขวางหน้า บ่หมดซ้ำพี่น้อง อิ่มก่อนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจลุงตื่นแหน่เด้อครับ กับช่องลุงตื่นพาชิม เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ